มา Costco ลูก fig หมด เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันจะมีไหมลูก fig ลูก fig อบแห้ง ได้มาสองสามอย่างแล้วอ๋อเดินตั้งนานลืมถ่าย ซื้อวอลก้าไปกินนะแพทซื้อไปแล้วแหละ อันนี้ได้ลูก fig แล้วสามห่อ ห่อละสิบเหรียญสามห่อก็สามสิบ แล้วแพทก็ได้ มาการิต้า ไปหนึ่งขวด แล้วก็ได้วอลก้า นี่มันบอกว่ามัน มัน from France นะเนี่ย made in ฝรั่งเศสเนี่ย product of France มันบอกมัน make มาจาก อ่า make apple make with vodka ไม่เคยกินอ่ะ ทำมาจากแอปเปิลเหรอไงงง ลองไปกินดู รสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูอะไรต่อ อยากอยากกินเกี๊ยวซ่า เดี๋ยวไปหา ซื้อแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะไปหาซื้อเกี๊ยวซ่ากิน ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เมื่อกี้หยิบมาคนเยอะเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู วันนี้แพทเหนื่อยเหนื่อยแพทเพิ่งจะทำงานบ้านเสร็จแพทก็ออกมาช้อปปิ้ง ดูถุงด้วย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรที่อยากจะได้เลย ไม่มีอะไรที่อยากได้ไอ้ที่ที่ต้องการอ่ะไม่มี ก็เลย หาดู มีถุงขยะ อ๋อ ถุงแบบนั้นไม่มีนะ Costco ไม่มีถุงแบบ อือฮึก็ไม่มี เดี๋ยวไปดูผักหน่อย ผลไม้หน่อย ถ้าไม่มีอะไรก็กลับละ ก็ได้แค่นี้แหละ ลูก fig ได้ pot sticker ได้ pot sticker รสหมู หมูกับผัก ก็ลูก fig แล้วก็เหล้าสองขวดอยู่ข้างล่าง อยากกินมันแปลกเลย ไม่เคยกิน เดี๋ยวเอาไปชิมดู ฝั่งนี้ก็เป็นไส้กรอกหมดเนาะ ไส้กรอก ไส้กรอก เราก็ไม่ค่อยถนัดไส้กรอกเท่าไหร่หรอก นี่เป็นบาร์บีคิวไก่นะเนี่ย มีแต่อกไก่ อืม Costco เขาไม่ขาย เขาไม่ขาย ไอ้นี่นะ ไม่ขายเกี๊ยวซ่า หาปลาหมึกก็ไม่มี หาซื้อปลาหมึกกินก็ไม่มี นี่หอย ถุงเบ้อเร่อเลยหอย แพงด้วย ไม่มีปลาหมึก มีไม่ครบ มีกุ้ง อันนี้มีรวมมิตรบ้างเนี่ย มี กุ้งมีปลาหมึกมีหอยเอาไปทำอะไรได้รวมมิตร แต่ไม่เอาเราอยากได้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆอ่ะ โอ้ งั้นก็ไปดีกว่า ไม่มีอะไรแล้ว ไปทางนี้ คนน้อยๆหน่อยทางนู้นคนเยอะ ทางนู้นคนเยอะ อันนี้เหล้า อย่าเข็นไปชนเหล้าเขานะ เดี๋ยวมันจะแตก เหล้าทั้งนั้นเลยเหล้าเยอะแยะไปหมด ถอยมาแล้วหนึ่งขวด นี่ก็เหล้า โอ้โหเยอะ สารพัดชนิด อันนี้พวกขนม กินแล้วก็ทิ้งนะเขามีถังขยะแยกให้ Onion chip มี onion chip ด้วยเหรอ เออ หอม หอมหัวใหญ่ก็เอามาทำชิปได้นะ เราไม่กิน นี่ก็ของใช้ พยายามหลบ อ่า นี่อ่ะแพทซื้อลูกฟิกที่นี่ ฟิก เก้าบาทฟิก เพียบเลย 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 พวกนี้ก็เป็นซีดีหนัง ฝั่งนี้ก็เป็นซีดีหนัง ฝั่งนี้ก็เป็นผลไม้ กล้วยยังมีเลย นี่ baby baby banana กล้วยหอม กล้วยหอมเหรอ เอ้ยไม่ใช่กล้วย กล้วยไข่เหรอ เออ กล้วยไข่เขาเอามาทำ แปดเหรียญเก้าเก้าก็ถูกนะ baby ก็กล้วยไข่อะไร นี่ก็เป็นพวกผลไม้ แผนกผลไม้อบแห้ง มีทุกอย่างอะ ผลไม้อบแห้ง พวกนี้ก็เป็นหนังสือ คนเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวแพทไปดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน อ๋อ ว่าจะกลับบ้าน มาซุปเปอร์สอง ขนุนเต็มเลย ขนุนแบบนี้นะ ลูกเบ้อเร่อเลย เนี่ยสุกแล้วเนี่ย ตาห่างเลย ซื้อสักลูกหนึ่งนะ กินไปสามเดือนเลย กินไม่หมด ลูกใหญ่จัด ดูดิ ลูกใหญ่มากอะ ขนุนทั้งนั้นเลยอะ นู่นก็ขนุน นี่ก็ขนุน อันนี้อะไรอะ อ๋อ มะละกอ มะละกอไม่หวาน แล้วก็ขนุน ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่า อยากได้แป้งโกกินี่ แป้งโกกิห่อละเก้าสิบเก้าเซนต์ ไปสักสามห่อก็ได้ แล้วเอาอะไรอีก แป้งโกกิ แป้งมันเราไปแล้ว อันนี้ไปทอดใส่ไข่ให้สามีกินก็ดีนะเนี่ย สามีชอบ เดี๋ยวต้องเอาไปหั่น เชโป้หวาน เอาไปห่อนึง เขาชอบกินเจียวใส่ไข่อร่อยดี แล้วก็อะไรอีกเนาะนึกไม่ออก ซื้อนมไปทำโรตีกินดีกว่า แบบไหนถึงจะอร่อย นี่ สวีท ฮ่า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 แบบนั้น เป็นตาแซ่บนะ Fresh milk แพทไม่เข้าใจว่า full cream คืออะไร แต่ก็เอาไปเถอะ มัน มันสีเขียวกับสีแดงต่างกันยังไง อันนี้ครีม อันนี้ creamer เอา full cream นี่แหละ ไม่รู้มันต่างกันยังไง เอาไป หนึ่งกระปุก ดูปลาหมึกหน่อย เออ ปลาหมึก ตอนนั้นซื้อแบบนี้ไปอร่อย ครีบเยอะจังเลย ครีบบานใช่ ตัวเก้าบาท สิบบาท สิบห้าบาท เอาตัวสิบห้าบาทไปดีกว่า แล้วก็เอา เอาปลาหมึกไอเนี้ยไป เนี่ยแบบเนี้ย โอ๊ยทำไมมันแตกงี้ล่ะ คืออะไรมันสดมากเลยหรือไง มันไม่สดหรือไงไม่เข้าใจ มันเก่ามั้ง เอาแบบนี้ไปดีกว่า เอาไปหนึ่งอัน เอาไป เอาไปสองอัน เอาไปสองอัน แล้วก็เอาอะไรอีกอะ ปลาหมึก ลูกชิ้นอะ ชิ้นนี้อร่อย ลูกชิ้นปลา เอาไปกินอร่อยดี ชอบกิน เออ เอาอะไรอีกเนาะ ปูนิ่ม เจ็ดเหรียญ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินปูนิ่ม แป้งทอดก็อร่อยนะ อยากกินกุ้งแต่ไม่ไม่กินแล้วอ่ะ กุ้งดิบอ่ะ กลัวหรือจะกินดี อยากกินตำไหลบัวกุ้งใส่กุ้งดิบ กลัวพยาธิ นานๆกินทีดีกว่า หรือจะกินหรือจะไม่กิน ตัดสินใจก่อน กินไม่กิน กินไม่กิน นู่นน่ะ กุ้งดิบอ่ะ นู่นน่ะ กุ้งดิบอ่ะ อยู่เนี่ย อยากกินกุ้งดิบ เอาไปตำไหลบัว เอาเผ็ดๆแซ่บๆเลยนะ อยากกินมากเลย เอาสักหน่อยแล้วกัน เนาะ กุ้งดิบ กุ้งดิบ เอาสัก บอกแล้วอย่าให้เดินผ่าน กินไม่กินกลัวพยาธิ กินไม่กินกินดีกว่า กินไม่กิน กินไม่กิน กินดีกว่า กินกุ้งดิบ สาม สี่ ห้า หกตัวพอไหม หกตัวก็อิ่มแล้วเนาะ อีกตัวก็ได้แถม กลัวไม่อิ่ม ตะกะอีก เจ็ดตัวพอ เอาไปคิดตังค์ เงิน
Mua tám cái chín nha.
Con cua này mấy phao chú? Mấy phao?
Đây là chú coi đây nè.
Bỏ cái bao lên hết nửa phao rồi.
Ừ.
Tao bỏ cái bao lên hết nửa phao của người ta rồi.
Bao này có cái gì đâu.
Sao bỏ trong cái bịch?
Cái bịch nó kẹt. Kẹt rách bịch đó. Nó kẹt ghê lắm á.
Ủa con cua này là hai phao mấy hả?
À.
Chú lấy bắt con con cua dán vô đây hả chú?
Ở dán vô đây.
Bắt con con bự. Chú em
Cũng giống cái đó phải không?
Con mai à?
Nhìn ở ngoài thấy lớn nhưng bắt ra nó không mấy gì lớn đâu.
สองเหรียญเก้าสิบสี่เซนต์ กุ้งเจ็ดตัว กุ้งเจ็ดตัวสองเหรียญเก้าสิบสี่เซนต์นะ
Vậy hả? Cái đi mấy tuổi rồi?
Đi em mới sinh nè. Chị em bữa nay chị em ở nhà bà giữ em đi chợ.
Giao Giang ăn lúc mình phải không? Họ chưa biết chị cha đi vô trong trường học biết đó hả? Chị giao có ai cái chỗ là giới thiệu cho chị giao
ไป โอ้ปู ดูปู หอยก็มี กุ้งหอยปูปลา เนี่ยหอย ปูก็มีในตู้ แล้วนี่ก็หอย หอย นี่ก็หอย หอยอะไรไม่รู้ ตัวเล็กๆอ่ะ เหมือนหอยจุ๊บบ้านเราแต่ไม่ใช่ สดด้วยนะ ดูดิ ยังดิ้นได้อยู่เลยอ่ะ สดๆ ยังดิ้นได้เลย หอยอะไร ไปดูผักดีกว่า ทำไมไม่มีมะเขือล่ะ เขาจะกินมะเขืออะ ทำไมไม่ จะแกงไอเนี่ย จะแกงไตปลาไม่มีมะเขือใส่ จบข่าว แกงไตปลาไม่มีมะเขือใส่จบข่าว ถั่วฝักยาวไป หรือเราจะไปดูที่ร้านนู้น เอาผัดไทยเย็นนี้ ผัดไทย ผัดไทยเย็นนี้ ไป โอ้ เราจะแกงไงอะ แกงไตปลาใส่ เดี๋ยวไปดู ถั่วฝัก มันต้องใส่ถั่วฝักยาวนะ กับมะเขือถึงจะอร่อย แล้วก็หน่อไม้ อย่าเวียนหัวนะ <laughs> ว่าแต่เคเว่นถ่ายกล้องเวียนหัว แพทก็ถ่ายเวียนหัวเหมือนกันแหละ มะนาว ว่าแต่ลูกตัวเองก็เป็นเอง มันไม่มีที่กันสั่นไง ถ้าเรามีที่กันสั่นมันจะไม่เป็นหรอก อันนี้แพทไม่มีที่กันสั่น มา ซื้อมะนาวซะหน่อย ห้าลูก หนึ่งเหรียญ เดี๋ยวไปเลือกมะนาวก่อน